กฎหมายต้องรู้วันนี้เราจะมาดูว่าหากมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะรถหรือพื้นที่บรรทุกด้านหลัง ต้องมีขั้นตอนการแจ้งอย่างไรบ้าง อย่างกรณีตัวอย่างคันนี้จากเดิมเป็นรถกระบะบรรทุก จะเปลี่ยนแปลงรถบรรทุกเฉพาะกิจ มีขั้นตอนอย่างไรไปดูกัน สำหรับการแจ้งเปลี่ยน ลักษณะรถนะครับหรือพื้นที่บรรทุกกรณีแรกนะครับ กรณีที่รถแจ้งจอดไว้ตามมาตรา เจ็ดสิบเก้า นะครับ เราสามารถยื่นพร้อมกันกับตอนที่เราจะไปจดทะเบียนรถเลยนะครับ ซึ่งเอกสารที่จะเอามาเพิ่มเติมก็คือตัวแบบคำขออื่นๆนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเขียนระบุตรงไปตรงที่ว่ามีความประสงค์ตรงนี้เราก็คือขอเปลี่ยนแปลงลักษณะนะครับ จากกระบะบรรทุกเป็นรถบรรทุกเฉพาะกิจนะครับ ตัวนี้เราก็ลงรายละเอียดตรงนี้ไป นะครับ แล้วก็ส่วนเพิ่มเติมอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ ใบเสร็จรับเงินค่าทำก็คือรถมันมีการเปลี่ยนแปลงจากกระบะมาเป็น ตัวถังผสมคอนกรีตก็ต้องมีค่าถังผสมคอนกรีตนะครับ ค่าแรงการติดตั้งอันนี้ก็คือต้องมีใบเสร็จตัวนี้ประกอบเข้าไปด้วย กรณีที่สองกรณีที่รถภาษี เดินเป็นปกตินะครับ ลักษณะนี้ก็คือหนึ่งเราต้องไปยื่นคำขอก่อนนะครับ ก็คือนำเล่มทะเบียนนะครับ แล้วก็ไปเขียนแบบคำขออื่นที่สำนักงานขนส่งนะครับผมตรงนี้ก็คือระบุแบบที่กล่าวเมื่อกี้นะครับ มีความประสงค์ก็คือขอเปลี่ยนแปลงลักษณะรถจากกระบะบรรทุก เป็นรถบรรทุกเฉพาะกิจ หรือเราเปลี่ยนแปลงรถเป็นเป็นรถประเภทอะไร เปลี่ยนลักษณะตัวพื้นที่บรรทุกยังไงก็คือเขียนลงไปในรายละเอียดตรงนี้เลยนะครับ พร้อมกับเล่มทะเบียน ถ้าเราเป็นเป็นชื่อบุคคลธรรมดาก็ใช้สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน ถ้าเป็น ห้างหจกเป็นบริษัทก็ใช้หนังสือรับรองห้ามเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็คือต้องไปยื่นก่อนนะครับ ที่สำนักงานขนส่ง นะครับ แล้วก็เสียค่าคำขอรู้สึกจะ ยี่สิบห้า บาทนะครับ หลังจากยื่นเสร็จแล้ว นะครับ ค่อยทำการเปลี่ยนแปลง หลังจากนั้นทำการเปลี่ยนแปลงเสร็จเรียบร้อย ก็ค่อยเอารถไปตรวจสภาพนะครับเอารถไปตรวจสภาพที่สำนักงานขนส่ง ถ้ากรณีใกล้ช่วงที่จะเสียภาษีแล้วนะครับ อาจจะเอารถไปพร้อมกันครั้งเดียวเลยก็ได้ปุ๊บพอหลังจากที่เราทำอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอารถไปที่ขนส่ง วันที่ไปที่ขนส่งก็เอาใบเสร็จค่าทำเข้าไปแนบด้วยนะครับ ตอนตรวจสภาพ แล้วก็นายช่างตรวจสภาพนะครับ ก็จะทำการตรวจสภาพดูข้อกำหนดว่าการเปลี่ยนแปลงลักษณะรถจากนี้ไปเป็นแบบนี้ ข้อกำหนดมีอะไรนะครับ ขนาดสัดส่วนพิกัดบรรทุกเกินที่กฎหมายกำหนดไว้ไหม หรือในกรณีอย่างรถบรรทุกเฉพาะกิจอย่างรถ โม้ปูนเนี่ยนะครับ ก็คือต้องดูว่าน้ำหนักบรรทุกรวมน้ำหนักตัวรถแล้วเนี่ยต้องไม่เกินน้ำหนักรวมที่ทางในเล่มทะเบียนระบุไว้นะครับตัวนี้จะมีน้ำหนักรวม ตัวนี้จะเป็นน้ำหนักรถน้ำหนักบรรทุกสองอันนี้รวมกันต้องไม่เกินที่น้ำหนักรวมตามหน้าเล่มทะเบียนที่มีการกำหนดไว้นะครับในตรงนี้กรณีรถภาษีเดินอยู่นะครับอย่านะครับอย่าไปเปลี่ยนแปลงตัวถังก่อนแล้วเอารถไปตรวจนะครับมิฉะนั้นท่านจะถูกค่าปรับข้อหาดัดแปลงสภาพรถโดยไม่มีการแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับข้อหานี้ปรับไม่เกิน สองพัน บาทนะครับแต่โดยปกติอาจจะปรับอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาท หากมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับพวกพี่
Moly.